ครับเธอ
มึงมากับใคร
อะไรนะครับเธออะไรนะ
กูถามว่ามึงมากับใครแล้วแต่แม่มึงเถอะ
อะไรนี่เธอเบิกรถทำไมนี่เบิกรถให้ใครนี่อะไรเธอเป็นอะไร
ก็ไปสิเขายืนรออยู่แล้วนะ
ไปไหนไม่ใช่ของผม เฮ้ยอะไรเนี่ย
จบกันทีอาหมวยของพี่ต๊อดในที่สุด เขาก็รู้ความจริง
อืมอืมอืม ไปหนึ่งนะครับ นี่ เพลงแรกรถประกอบอย่างแรกมาแล้วจากดูเหรอดูแจ๊สซิ่งมา โหลคนถ้าผมออกรถคันนี้แล้วไปรับคุณแบบ
อะไรนะครับ
ไปรับคุณทำงานได้ไหมแจ๊สซิ่งอ่ะ คันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู นั่งสี่ รับเวลาแบบคุณไปทำงานไง นี่คันนี้คันนี้คันนี้ นี่คันนี้ ผมว่าเปลี่ยนคันดีกว่าแป๊บนึงนะ ครับเธอ
มึงมากับใคร
อะไรนะครับเธอ อะไรนะ
กูถามว่ามึงมากับใครแล้วแต่แม่มึงเถอะ
เดี๋ยวผมมา
ผมพี่พาผมพี่
อะไร มากับน้องไอ้ดิ๊ก ขึ้นมา เจอกันเบลล่าดิ๊ก
ได้เลยพี่
เธอเอามาดิ เอา ก่อนขึ้นมา เอา อะไรนี่เธอเบิกรถทำไมนี่เบิกรถให้ใครนี่
นั่นคือรถน่ะ
อะไรคือเป็นอะไร
น่าคือรถน่ะ
ไปไหนมาคุยเป็นอะไร อะไรนี่เธอเป็นอะไรนี่
ไม่คุยไม่คุย
เอาเป็นอะไร โอ้อะไรเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย เธอเป็นอะไร
ก็ไปสิเขายืนรออยู่แล้วนะ
ไปไหนไม่ใช่ของผม เฮ้ยอะไรเนี่ย เธอเป็นอะไรโอ้เนี่ยเห็นไหมทำไมชอบหนีวะ ทำไมไม่คุยกันอ่ะ เนี่ย เป็นอะไร
ไม่เป็นก็เขายืนรอก็ไปหาเขาสิ
ไหนเขาคนไหน คนไหน
ก็หมวกแดงนั่นไงนู่นน่ะ
ไอ้ไหนไอ้ดิกไอ้ดิกดิก ดิก
ครับพี่
มึงเอาของมึงไปดิเขาบอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าหมวกแดงของพี่เว้ย
แฟนผมพี่แฟนผม
มึงเอาเขาไปดิเอามึงเบิกรถไป เบิกรถฮะ
ผมมีพี่
เออ แฟนในดุกดิกลองถามดูอ่ะ
ใช่ครับ มึงนัดกันพูดเหรอ กูถามปุ๊บตอบปั๊บ
อะไร ฮะกูจะไปนั่งกับเขาได้ยังไงเขาเป็นประชาชน โอ้ เว้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยจะตายโอ้ บาดแผลโอ้ ตายฮะ ตายข้างบนมารับหน่อย โอ้ ไม่ได้รัดเข็มขัด อย่าแป๊บ อร่อย มานี่นี่ มานี่ เฮ้ย มึงไปปรับภาพก่อนภาพมันยังมัวอยู่เลย ไม่นะข้างหลังมัวนะ ถามคนดู ไม่เชื่อถามคนดูไหม ถามคนดูก็ได้ คนดูไม่โกหกหรือเปล่า ไม่หรอก ไม่ลง เจอปุ๊บก็หาว่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ไม่จริงหรอก เฮ้ยกูไม่น่าไปเทรนนิ่งเลยแม่ ไปปุ๊บสวยเลย แล้วแม่งทีเด็ดด้วยเฮ้ย กูไม่น่าไปเลย กูไม่น่าไปเลยยัดแม่เอ้ย ทีเด็ดด้วยฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาเสียดายเลย โอ้โห5 เดือนอะ5-6 เดือนอะที่ผมแบบ ไอ้4-5 เดือนอะ4-5 เดือนอะไอ้เหี้ย เอาขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห ไหนดูดิเนี่ยมันเธอภาพมันจะเป็นเหมือนเขาอย่างเงี้ยเห็นป่ะข้างหน้ามันจะไม่เบลออย่างเงี้ย เธอเห็นไหมเนี่ย เอาแล้วไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะเฮ้ยกูอยู่นี่ หายยังหายเบอร์ยัง เธอ เห็นป่ะ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เหยียบดิ ไอ้เหี้ยดุกดิกได้ไอ้สัส ว่าไงครับครับเล็กว่าไงน้อง
ฮัลโหลครับพี่ชาย มีชิ้นส่วนรถขายบ้างไหมครับพี่
มีอยู่ครับมีอยู่เอาแบบไหน
มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะตอนนี้มันอันเท่าไหร่อ่ะน้องชาย
ผมขายพวกเครื่องพวกเบรกอะพี่โอ้โห
อ๋อพวกเบรกเบรก
ไอ เครื่องผมขายไปเมื่อกี้ประมาณ ไม่เกิน 4M อะพี่ทำไมมันถูกอย่างเงี้ย
โอเค พี่ก็ไม่รู้อ่ะงั้นเอางั้นพี่เอาชิ้นละ 3M ก็ได้ครับ 3M ก็ได้
ได้ครับไม่มีชิ้นอะไรบ้างครับพี่
มีทุกชิ้นครับน้องขึ้นมา
โอเคครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมดูก่อน
เบลล่างนะเจอกันเบลล่างก็ได้
เดี๋ยว ครับครับครับ
เฮีย กูต้องมาเจออะไรวะ เย็ดแม่
จบกันทีอาหมวยของพี่ต๊อดในที่สุด เขาก็รู้ความจริง
ได้ครับพี่ เธอช่วยอยู่ อะไร นะ ไปหลอกขายน้องอันละ 3M เออ เป็นอะไรครับอะไรนะครับ ขายพวกเครื่อง อะไร อ้าวไอ้เหี้ยนี่กูบอกให้แม่งมา20431เอ้า
ตัวครับ
เจอเบลล่างครับเจอเบลล่างเลยครับ
เจอครับกำลังไป
ขาครับหนูครับ ภายในยามจะตีสีแล้วเราจะมาซีเด มานี่กดชิปดิวิ่งเร็วอ่ะ นี่ เจอมาก่อนทำใจมันวันมันไหว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ชาย
พี่อยู่เวลล่างน่ะมาเดี๋ยวอยู่ไหน
เดี๋ยวผมโทรกลับไปพี่ผมเอาเคลียร์เอาน้องออกสล็อตอยู่ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ครับ
เขามีแจ๊สซิ่งได้ เธอ
แอลมาจากไหนแมวมาจากไหน
จะเติมกระชามา กับซีซั่นที่แล้วไงพวกเบรกพวกอะไรเขายังอยู่ไง
ใช่เขาก็ยังอยู
ตอบ่ครับไม่ใครรับตอบนะครับ
ตอบดีไหม
ประกอบดีนะแจ๊สซิ่งอ่ะนั่งสี่
แต่ขาดเบรกอันนึง
เธอจะเติมไหมล่ะ
เติมเติมเติมเดี๋ยวเติมสัก50,000ทำไมยอด50,000ลดอะไรแรงมะ
ถ้าเติม50,000ไม่เติมเป็น100,000ได้เอาผ่าน
เอาผ่านเลยอะไรมันไม่ใช่เอาผ่าน
เอ้ยเอ้ย เล็กซัสเออ แต่ขออย่างหนึ่งนะ
อะไร อะไร
ถ้าเธอชอบเป็นแบบนั้นอ่ะเขาขอเธออย่าเป็นแบบนั้นได้ไหม
อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร
เขางงว่าเธอเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไร
ก็เป็นแบบนั้นอ่ะแบบที่ไปหาเออไป ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เป็นแม่ชีแล้วไง
แม่ชีคือ
ก็ไม่ได้เป็นแม่ชีแล้ว
เออเข้าใจ แต่เดี๋ยวนี้ถามอะไรไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ถามอะไรก็ถามได้ก็ถามได้หมดแหละ
เดี๋ยวนี้ถามอะไรไม่ได้แล้ว
ถามแล้วถามเรื่องอะไร
ไม่เขาถามเธอไงว่าเออเธอเป็นอะไร เธอก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมตอบไม่ทำแบบ
ไม่เป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะ เธอก็บอกว่านี่นั่นนั่นนี่นั่นนี่ เขาก็เลยงงว่าอะไรของเธอวะเธอเป็นอะไรเนี่ย
นี่นั่นนี่อะไรอ่ะ
เขาถามเธอดีๆเธอตอบเขาแบบ อะไรไม่เนาะ
อ๋อ
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
ไอ้เฮียมึงจะเอาไหมเนี่ยอีซัดเครื่องเนี่ย